ดูหวยหวานดิ
โอเคครับ
ยับครับ
โอเคแล้วครับ โอเคครับผมไม่ดุครับผึ้งต่ำ เอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่จอมพรานพระนครครับนี่ครับมาหาผึ้งหลวงกันครับ นี่มาตามตัวนะครับวันนี้เจอแล้วครับเนี่ย เกาะต้นม่วงหิมพานต์นะครับ ต่ำๆครับผม หลังสวยๆนะครับ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเต็มดีนะครับ ครับก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็มากับพานนัทครับนี่ครับ แล้วก็น้องหวานนะครับ ว่างๆมีอะไรทำเราก็มาหาตีผึ้งกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรอชมผลงานครับผม เดี๋ยวจัดนะครับ นี่ burn ครับ burn burn เยส ดูครับดูครับดูครับ ดูว่าจะเป็นไงนะหมดที่ถือให้เต็มสวยดีหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห ถอดไปสองรอบแล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับพี่ดูหัวน้ำ
แต่ตัวอ่อนตัว หัวน้ำปูดๆเลยครับ โอ้โห
โอ้ โห เป็นได เนี่ย
น้ำยังสวยครับผม
เป็นไดโอ้ หัวน้ำมันโคตรเอาอ่ะพี่
น้ำสวยจัดครับโอ้โห เอาเรื่อง
โอ้โหน้ำ จะปิดกำลังจะเริ่มปิดแล้วนี่พี่
ครับมัวจะปิดหาย
ปล่อยไว้พี่ตัวอ่อน
มา
ปล่อยไว้เขตนี้มันหัวน้ำใหญ่ไง
พี่กี้ผมนั่งถ่ายตรงนี้นะ
ครบมาหน่อยพนะ มีตัวต่อยอยู่นะเต็มหัวแล้ว โอ้โห
ถุงก็ยังพี่
ส่งนี้ สุดยอดจริงๆครับผม
เอาเรื่องมา
เดี๋ยวพาน่าจะขอทายไปกินใช่ไหมครับ
หวานนะ ครับ
เอาประมาณไหน
ประมาณไหนก็ได้ครับรีบๆเลยครับ
อันนี้ เอาฟีเจอร์บอร์ดมาลองนะ ได้ไม่ช้ำครับผม S S N S แล้วตอนนี้ ลองมาเลย
เอาเรื่องมาหวานเลย
น้ำมันเริ่มเหลือโคตรทางนี้ปิดตาอยู่
ไม่เป็นไรอย่าต่อยมือก็พอ พี่นัทกลิ่นพิษลืมเลยเนี่ย
โอ้ยพี่
นะเดี๋ยวข้างนี้ไม่ติดขี้ ล่วงมั้งลัน เดี๋ยวตัวกลับมาก็ล่วง
พี่กี้อย่าชนแรง
สวยๆครับ
พนัทเอาควันมากันมือให้หน่อย
สวยๆครับผม
พนัทเอาควันมากันมือให้หน่อย พี่นัท มือเละเลยตอนนี้
หวานหวานแย่แล้ว หลังไม่ใหญ่แต่น้ำไม่ธรรมดา
โอ้เต็มหัวเลยหวาน
ไม่เป็นไรหัวไม่เป็นไร เยสแม่งอย่างเอาอ่ะแม่งอย่างเอาอ่ะครับ
มันสู้อะครับ
แม่งสู้อ่ะครับ
โอ้โห
นี่ครับน้ำ
เออพี่น้ำเจ้า
พนัทเอาไปสู้กล้องไหนทำฉ่ำครับผม
ช่ำๆครับ
โอเค
โอ้พี่เอ้ย
หัวใหญ่ๆฉ่ำๆเลยครับ
4 โลกว่ามีพี่
อันนี้เหลือไว้นะ
เหรอพี่
เอาไว้ให้มันดูดบ้างก็ได้พี่
เดี๋ยวมันก็ดูดแต่งมา ค่ำๆนะ โอเคครับผม
โอเคครับผมโอเคครับผมผมเละแล้วครับผม
ปล่อยไหมครับ
พี่ดูหวยหวานดิ ฉันดูหวยหวานดิ
โอเคครับ
ยับครับ
โอเคแล้วครับ โอเคครับผมไม่ดุครับผึ้งต่ำ เอ้ยโอ้โห
ต่ำไม่ดูเท่าไหร่
แม่งอย่างเอาอะครับ
มันสู้อ่ะเฮ้ย
มันสู้อะเฮ้ยแม่งอย่างเอาอะครับ
มา ไป
โอเคนะครับ